แปลงนี้ใช่ไหมคะ ที่เราฉีดคว้ากลงไปเนาะหนูเอาคว้ากมาไว้วันที่
ครับครับ
21 พี่โจ้ฉีดไปวันที่
นะ เย็น22
เย็น 22 นะคะ วันนี้วันที่ 30 ก็คือ 7 วันเต็มๆอ่ะนะคะ 7 วันเต็ม
ตามหลักพรุ่งนี้ก็ต้องฉีดเนี่ย
ค่ะ
ครบ
ที่ฉีดมา 7 วันค่ะ พี่โจ้ว่า ระหว่างคะน้าที่เราใช้โสมแดงว่าดีอยู่แล้วนะคะ กับที่เราใช้คว้ากที่ผลที่เห็นมันเป็นยังไงบ้างพี่
เหมือนว่าไอตัวที่ใช้ฝากเนี่ยมันจะเข้มข้นกว่าเขี้ยวเสมอ
ค่ะ เขียวเสมอกัน
กว่า แล้วโตดีแล้วมันพูดต้นมันจะสวยมากเลยนะ
แล้วก็โต ดีมากกว่ากัน โอ้
รากสมบูรณ์เนี่ยใช่ไหม รากมันสมบูรณ์
นี่ค่ะ โอ้รากสมบูรณ์มาก ต้นสูงใหญ่
ไม่มีตำหนิ
เนาะค่ะ ขอโทษค่ะ
อันนั้นไม่มีราก
ดูเนาะ สวยมากเลยเนาะ
คือเราไม่รดน้ำดึงไม่ออก
ค่ะ
ถ้าไปรดน้ำเนี่ยมันตัดมันเปียกอะไร